ไม่มีชุดว่ายน้ำใส่ชุดบ่าวอาร์ม เล่นน้ำแล้ว นี่เป็นชุดบ่าวอาร์มนะครับ
ดูอะ
ลงเลย
ดู
โดดสิโดดสิ
มันจะเปียกไหม
มันก็เปียกลงน้ำก็เปียกสิ ตึ้มไป
พ่อลงมาด้วย
มาครับดูน้องปื้มเขาใส่ชุดบ่าวอาร์มเล่นน้ำไม่มีชุดว่ายน้ำก็ใส่ชุดบ่าวอาร์มนี่แหละ ชุดบ่าวอาร์มนี่เป็นได้ทุกอย่างนะครับ ใส่เล่นน้ำก็ได้นะครับ ถูพื้นก็ได้ ถ้าบ่าวอาร์มได้ดูคลิปนะครับ กรุณาส่งเสื้อ
มันจะหลุดเกมมันจะหลุด
กรุณาส่งเสื้อบ่าวอาร์มของแถมให้ด้วยนะครับ เขาเป็นแฟนคลับบ่าวอาร์มนะครับ นี่ ไปแล้วเล่นแล้ว
ถ้ากางเกงมันจะหลุดอ่ะ
มัดใหม่ด้วยล่ะ
อันไม่รู้เนี่ย
นะ ไปเลยเล่นไปเลย เดี๋ยวพ่อถ่ายให้เดี๋ยวพ่อถ่าย
ล้างหนูมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมดเลย มา <laughs> นู่นก็แทนคุณกับตา ครับน้องแทนคุณกับตาก็อยู่ตรงนู้นมาเดินสวนกัน คนรู้จักแทนคุณเยอะแยะเลยนะครับ เล่นเลยลูกเล่นเลย นี่ เราไม่มีชุดแล้วก็ชุดนี้เลย โดดน้ำเลย
แล้วก็โดดน้ำตุ่ม
โดดมาสิ โดด เอ้ย เนี่ยเอา
พ่อเราขอเล่นด้วยสิ
เดี๋ยวต้องหาตั้งกล้องก่อน
นู่นไง
อะไรครับน้องปื้ม เราไม่มี ก็ตั้งกล้องนะครับเราก็เล่นนี้เลย
ไฟ
ใช้ชุดนี้เล่นกันเลยฮะ
พ่อคะไฟ นะก็มีไฟด้วย อยู่
จิ้ว จะ
ว่าค่ะดูนี่นะ
นี่ครับบ่าวอาร์มดูก็ดูแฟนคลับบ่าวอาร์มนะครับนี่ เฮ้ยแฟนคลับบ่าวอาร์มนะครับ <coughs> ดูแฟนคลับบ่าวอาร์มครับ เฮ้ย ใส่เสื้อบ่าวอาร์มเล่นน้ำเลยนี่นี่
พ่อมาเลย
นี่ มีเสื้อบ่าวบอลด้วยแต่ไม่ได้เอามานะครับใส่เสื้อบ่าวอาร์มเล่นก่อนนะครับ นี่
มันข้างหลังมัน
ฮะ
ข้างหลังมันลอยอ่ะ
ลำลอย อ่า พ่อก็ไม่คิดกันว่าจะเล่นนี้เพื่อนนะ มาดูเลย
ไปไป
เออเดิน เล่นตรงน้ำตื้นๆ ไปเดินไปนู่นลงมาไปมานั่งรอตรงนี้เดินไปนู่นไปนู่นเลย นี่เป็นสระน้ำในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอินดี้ 32นะ เดี๋ยวก็มาแล้ว ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเออแทนคุณมองหน้าดูแทนคุณเขามอง ดูแทนคุณเขามองดิ ดูแทนคุณเขามองดิ
ป้าคะดูนี่นะ
ดูน้องน้องมองด้วยน้องน้อง
จะถึงฝั่งแล้วนะพ่อดูนี่นะ ป้าคะอยากเล่นสระ อยากเล่นสระใหญ่อ่ะ
ฮะ
อยากเล่นสระ
อยากเล่นสระใหญ่
ใช่
ไปนู่นไปรอตรงบันไดไปรอตรงบันได เล่นตรงบันไดรอตรงบันได อุ้ยตก ร่วงเลย ร่วงเลย
เฮ้ยหนูได้อยู่
นี่เล่นตรงบันไดนี่
สระใหญ่
เล่นบันไดแล้วมา
เอาสระใหญ่
ฮะ
อย่าดำน้ำนะ
เออ เอาน้ำให้น้ำให้ เร็วเลย มานี่ อย่าดูปืนเร็ว มานี่ นี่เร็ว
จะจับหัวน้อง ไปเร็ว เร็ว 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 จับหน่อยจับมือหน่อยมาใกล้ๆหน่อย แต่ในคุณจะเต้นไม่ได้ ตรงนี้มันต้องนั่งคนเดียว เอาเลยพ่อลุย ค่ะเอาหนูไว้ตรงขอบสระ พ่อหมุนหมุน หมุน หมุน ถอยหลังหมุนถอยหลัง
ชิว
แล้วก็มาทางนี้
ชิว อ้าวเห็นไหม เสื้อบ่าวอาร์มเลย
แล้ว
เสื้อบ่าวอาร์มเลย
อย่าเพิ่งมา เฮ้ยเราจะขึ้น
นี่ไงน้องก็
เราจะไปสระ เราจะไปสระเล็ก เราจะไปสระเล็กไปตรงบันไดเลย
เดินมาได้เลย
ตรงไหนก็ได้เอาดิ ตรงบันไดตรงบันได
ก็นี่ไงบันได
เราเอาบันไดอันที่สอง
เราขึ้นเสร็จแล้ว
สระเล็กใส่ ไอ้ก้อน เอาเถอะเอาน้ำหนักเดียว เฮ้ย
เปียกนะ
นะ มันเปียกอยู่แล้ว พ่อดูนี่นะ พ่อดูนี่นะ พ่อดูนี่
ทำอะไร
กระโดดน้ำตู้
เดี๋ยว
พ่อ
หนาวแล้วอ่ะ
ฮะ
หนาวแล้ว
ฮะ
หนาวแล้ว
เดี๋ยวเลย พ่อครับไฟเปิดแล้วเนี่ยมืดแล้วเนี่ย
ฮะ เนี่ย ใส่เสื้อบ่าวอาร์มเป็นชุดว่ายน้ำแล้ววันนี้บ่าวอาร์ม
ไป ลงไป ลงไป พ่อลงไปสิ มาดู ว่าเอาใหม่อ่ะ เอานำไปเลยถึงที พ่อเอาเร็วเร็ว เอาหน้าไป
<laughs> ไงครับบ่าวอาร์มชอบไหมน้องปื้มใส่เสื้อบ่าวอาร์มนะชอบไหม
มาแดงด้วยนะ แดงด้วย
เดินอยู่นู่น
ดูดู
หนาวเปล่า ฮะ
ฮะ
เอาหนาวไหม
อะไรนะ
หนาวไหม
ไม่หนาวอ่ะ
โดดเลย
ที่มันอยู่ร่างกายไฟ
ไปเขาให้สองให้เอง
พอดูเราจะมุดน้ำ
เอามุดสิมุดเลยโชว์บ่าวอาร์มหน่อยโชว์บ่าวอาร์มเอ้ยโชว์บ่าวอาร์มครับมุดน้ำโชว์บ่าวอาร์มมุดอีกทีมามุดตรงนี้ มามุดโชว์ตรงนี้ดิมามุดโชว์บ่าวอาร์มหน่อย
ฮะ
มุดน้ำโชว์บ่าวอาร์มหน่อย เออ <laughs> แต่บ่าวอาร์มดูไว้ลูกศิษย์บ่าวอาร์ม
เดินหน้าดิ แล้วเขาเรียกกันคุณมาดู
มันคือมาอยู่กับตาตรงนี้
ตามานี่
ไม่ต้องไปเรียกตาตาพาน้องเรียนอยู่
ตา พ่อ พ่อคะไหนลองมุดน้ำสิ พ่อไหนลองมุดน้ำ10 นาที2 นาทีสิ
มุดทำไม ก็มุดตาเลยผม
อันนี้ เขาบอกมุดน้ำได้
<laughs>
2-3 นาทีเอง พ่อ
หนาวเด้อ
อยากเล่นต่อ
หนาวจะไปไข้นะจะไปไข้นะ จะไปไข้นะจะบอกให้
พ่อ เมื่อกี้หนูมุดน้ำ
กินน้ำลงไหม <laughs>
เห็นไฟชัดเลยพ่อ
บนไฟชัดเลย
เห็นไฟใต้น้ำนี่
ไปใต้น้ำเลย
นี่ตรงนี้เห็นไฟใต้น้ำเต็ม
น้ำว่ะดิ ว่าน้ำประฟังที่นะว่าเอาว่า
พ่อคะที่หนูดำน้ำเจ๋งรู้ไหมใคร ที่หนูดูในทีวีอ่ะ
ชายดำน้ำ
เออไปเอ็น
พอหรือยัง
ไม่ก็มันต้องทำให้น้ำเข้าปากนี่มันต้องอย่างนี้
อุบปากไว้เลย อุบ กั้นใจมุดไว้ ขึ้นมาเร็วช้างกั้นไว้ก็มุดลงไปนานๆก็ขึ้นมา
นะไม่ได้ เรียกตามาเรียกตาน้อยมาดูก่อน
ขึ้นมาทำไมตาน้อยเย็นแล้วเนี่ย
พ่อดูในนั้นสามารถคุยได้
หืม
ว่าไม่มีใครได้ยินหรอก
ไปล้างตัวไปขึ้น หนาวแล้ว
อยากเล่นต่อ
เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด อาบน้ำเลยอาบน้ำรอกลับบ้านเลยไป ไปล้างตัวเลยลูกล้างตัว ไปเราไปล้างตัวกัน ไปล้างตัวกันเลย เปิดที่ละ
เอาอันใหญ่
เดี๋ยวเปิดใหญ่ดิ
เอาอันเล็ก เอาอันเล็กเอาอันเล็ก เอาอันเล็กเอาอันเล็ก อันเล็กเดี๋ยวตรงนี้ อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่
เดี๋ยวมานี่มานี่ เดี๋ยวหนาว
จะได้ว่าด้วย
ได้แล้ว
ไปแล้วเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปขี่จักรยานไปเปลี่ยนชุดที่บ้าน
แต่สาไม่เกี่ยว ใจเดียวไม่มา ใจเดียวไม่มา นะคะไอ้เราดูเพจ
แล้ว
ไปเดียวไม่มา